สวัสดีจ้า พี่น้องสุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อที่แวะเข้ามาช่องเต็งตองชาแนลจ้ะ ก่อนนอนก่อนนอนเอาสักไหลก่อนพี่น้อง อาจจะจิบจักยอดก่อน ก่อนนอนเสียบก่อน เด็กๆก็ไม่ยอมเข้าบ้านเลยบ้านนี้ ตองเอ้ยเรียกน้องเข้าบ้านนะตอง เทิงคนเทิงแมวพี่น้อง แมวก็เงียบ เอิ้นคนไปเอิ้นแมวเข้าบ้านก็เงียบ ลูกข่อยบ้านนี้ เงียบหมด สวัสดีห้าท่านนะคะ แป๊บนึงนะพี่น้องเด้อแป๊บนึง เอาเข้าบ้านเข้าบ้านกันเร็วๆเข้าบ้านกันเร็ว แล้วแม่อยู่ไหนล่ะตัง เข้าบ้านสิลูกมันดึกแล้วเดี๋ยวพี่พารวยเดี๋ยวพี่พารวยก็เข้ามาแล้วเนี่ย โอ้ยสวัสดีสิบหกท่านจ้า เปิดแมวน้ำแมวเข้าบ้านพี่น้องสวัสดีทุกท่านนะคะฝากกดไลค์มาด้วยจ้าเด้อ โป๊โป๊สวัสดีทักทายขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่มาทักทาย มาแล้วก็กดคนละหนึ่งไร่ได้จ้า แตงโม กินแตงโมกันจ้ะเหตุงานไปนำ ทำงานไปด้วย ทำงานไปนำกินไปนำพี่น้อง งานอิสระ งานอิสระอยู่บ้าน รับจ็อบ ทำงานทุกอย่างเลยพี่น้อง รับรีดผ้า รับพัดริบบิ้น ไหลหา หาลงหาเหรียญไปนำ ติดแตงโมกันจ้ะพี่น้อง อืม โอ้ยพายุยังสิเข้ามาเนาะ ลมบนก็ขึ้นเงียบจ้ะ ดันค่ะพี่ยูดันจ้ะพี่ยู ดันมาอะไรมาเลยค่ะพี่ยู จะไกลเนี่ย สมุยข่อยคือบ่เข้าบ้านเนาะมื้อนี้ค่ำละจะได้นอนนอกบ้านนั่นน่ะ หืมสอนรุดมือ เปลี่ยนสอนครับพี่น้อง ไปพี่พลเข้าบ้านลูกไป มา ไปเข้าบ้านแม่ไลฟ์สดอยู่ปะลูกไป แบ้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  ตัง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  ไป มา เอาถุงอาหารอยู่ไหนอ่ะกระปุกอาหารอยู่ไหนอ่ะ เอา เออไม่รู้แล้วแม่กำลังหาอยู่กระปุกอาหารไม่อยู่ไหนอ่ะ หาอาหารนี่ไงแม่ก็มองหาอยู่ลูกแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว อาหารอยู่ไหนพี่ตองเห็นถุงอาหารน้องไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเอามาก่อนอยู่ไหนโอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ไปไป ไปนี่ได้แล้วได้แล้ว เร็วมามาไม่เทให้มา ลูกมาเร็วเร็วมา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  มามามาแม่เทให้ อ้าวไปเลยนั่นแบกก็มาแล้วอ้าวมาเต็มเลยบานนี่ เอาหมดแล้วพี่มาเลยเอาตัวนี้ก็ได้ลูกนะ เอานี่อันนี้โอ้ยลูกไปเออ หัวอาหารโอ้หูจักกันนี่เนาะอาหาร เข้าบ้านหมดแล้วเด็กๆ ไปพี่น้องบ้านนี้เด็กหน่อยเข้าบ้านเบิดแล้วอุ้ยเนี่ยขอบคุณนะคะทุกไลค์นะจ๊ะ เด็กๆเข้าบ้านหมดแล้ว ทองสุขสวัสดีค่ะคุณทองสุขสวัสดีนะคะ ฮ่าฮ่า เดี๋ยว เมืองเด็กหน่อย เอาเด็กหน่อยเข้าบ้านพี่น้อง เข้ามาเบิดแล้ว เข้ามาก็กิน อันนี้เจ้านี้เข้ามาวันนี้น่าจะหิวเข้ามาแล้วขอเลยเนี่ย เข้าบ้านแล้วขออาหารเลย เออ น่าจะหิววันนี้น่าจะหิว อ่าทรายในเด้อพี่น้องกล่อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหนึ่งท่านจ้าอุ้ยพี่น้องร่มบนข่อยไปใส่มันขึ้นไปเร็วถึงมันนี่
อย่าเพิ่งไป
ขอบคุณหัวใจพลังบวกแล้วก็ไลค์ด้วยนะคะ อิ่มแล้วเหรอ หืม แม่กินแตงโม เลยไม่กินหรอก หืม เหนื่อยหืม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อนเร็ว อืมมันอึ้งลึงพี่น้อง กินอึ้งลึงเนี่ย อืมน้ำมาพ่ออีก ไปแย่งแม่กระปุกเอื้อยอีกมึง ได้เวลาเข้าบ้านแล้ว หิวใช่ไหมวันเนี้ย พารวย พารวยหิวเหรอลูกวันเนี้ย เข้ามาขอเลยหืม หิวเหรอลูก จอมป่วน ถ้าไม่เรียกก็ไม่ยอมเข้าบ้านเฮ้ย จิ้งจก <laughs> ทำไมหืม อึ้งลืงอยู่พี่น้องเอ้ย พ่อมันยังบอกยายกินหลายว่าสันอ้วน มอยกินหลายจังได้ ไปออกไปข้างนอกไปแย่งแมวจรกิน มือแล้ว ไปแย่งเขากินดีๆเนาะ จริงไหมล่ะ หืม เออ น้องไม่ได้เฮ็ดหยังดอก สิคักหลาย เห็นว่างามก็ได้ เห็นว่างามก็สิคักหลาย หืม บ่พอใจบ่ ฮะ บ่พอใจอิหยัง อื โอ้ยฮักคือเก่าล่ะ ฮักคือเก่าล่ะคนงาม โอ้ยฮักคือเก่า เนาะเอ้ยสุดยอดตัวคุณ <laughs> ฮักคือเก่าอิจฉา โอ้อิจฉา ล่ะอิจฉาอีหยังวะฮักคือเก่าล่ะเอ้ยเอื่อยเนาะ น้องตัวน้อยอยู่นะลูก ไปเดี๋ยวแม่ไลฟ์สดแป๊บหนึ่ง อาตังหรือยังไม่อิ่มเหรอเลอะฮะ ขี้โพไง เรียโตอ้วนหรืออึ้งลึงแต่ละโตพี่น้อง กระคากหลาย นี่จะงลึงลางอยู่ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาช่องเต็งตอง ชาแนล หายไปไหนล่มบนข่อยก็ล่องเร็วถึงมื้อนี้ มาท่านนี้ยังล่มบนข่อยลงเลยไหม พายุก็เขาภาษาอันนี้ แตงโม เฮ็ดงานไปนำ ทำงานไปกินไป งานส่วนตัวก็เลยชิวๆพี่น้อง รับจ็อบ งานส่วนตัว ถ้าเราเร่งทำถ้าเราเร่งเราก็ทำได้เยอะแล้วก็ได้เงินเยอะ แต่ถ้าเราเช้าเราทำช้า ก็ได้เงินน้อย ถ้าเราอยากได้เงินเยอะเราก็ทำเร็วๆเพราะเป็นงานเหมา งานเหมากับรายวันมันต่างกันเลยพี่น้อง งานเหมาก็เขาก็ต้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร็ว ถ้ารายวันเขาก็ค่อยๆ ทำคุณหน่อย อืม เอาแค่นี้เลยพี่น้องคือลงบ่ล่ะพี่น้องไป ไปขอลงรายการ พี่น้องขอคือลงบ่ล่ะ ขอจะไปได้ลงซะบ่ล่ะ จะไปลงเวทีซะบ่พี่น้องลมบนข่อยคือไปใส่เหมิดพายุบ่มีเลยบ่พัดลมบนข่อยพี่ยู ไล่จะไปจะได้รอบมือนึง เอามือนึงเอาสักคลิปหนึ่งดิดันมาสักคลิปหนึ่งสิ สวัสดีจ้าหัวเราบึบบึบ ครับเพิ่มพลาเลยครับเผอ สวัสดีจ้า ทักทายพี่น้องสุขุสุขคนนะคะหัวเรา <laughs> ทั้งคนทั้งแม่ก็ตกใจ แม่ก็ตกใจคนก็ตกใจแลนมาสู้แลนไม่ยังไงสงสารโอ้ย นี่แม่ก็ตกใจแล้วแบบเนี้ย ไป เลยที่แล้วจ้ะบ๊ายบาย